สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันมาจากเสียงของใคร แต่เสียงและทิศทางที่มาจากนั้นได้ชี้ให้เห็นถึงตัวตนของอีกฝ่ายแล้ว สำหรับหินนี้ผู้ที่มีอำนาจในระดับราชาปีศาจได้ออกมาข้างหน้าอย่างชัดเจนเพื่อเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ เสียงที่ค่อนข้างเย็นชาดังมาจากอีกด้านหนึ่งของภูเขา ไม่ว่าผู้เข้าประมูลด้านล่างจะอิจฉาเพียงใดเมื่อเสียงแรกปรากฏขึ้นพวกเขาก็เข้าใจว่ารายการนี้ไม่มีอะไรเลย จะทำอย่างไรกับพวกเขากับหินที่มีโชคดึงดูดผู้มีอำนาจในระดับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น สิ่งเดียวที่ทำให้เขางงงวยก็คือสินค้าชิ้นนี้ไม่ได้ปรากฏในวันสุดท้ายของการประมูลแต่เป็นวันแรกเป็นเพราะเหตุใดช่วงเวลาต่อมาก็มีแสงวาบขึ้นมาในใจของถังซานและดูเหมือนเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นในการประมูลวัตถุทางเทพเจ้าในวันสุดท้ายจะต้องมีจักรพรรดิมากมายปรากฏตัวที่นี่จักรพรรดิปีศาจเทียนหูจะต้องมีการเตรียมกับทั้งสองคนที่กำลังแข่งขันกันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นหินโชคดีจึงปรากฏในวันนี้และจักรพรรดิหนึ่งในสองคนนี้จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน หนึ่งหมื่นสองพัน เจ้าก็รู้ว่าข้าตั้งใจจะเอาสิ่งนี้ ถ้าเรายังจะทะเลาะกันอีกมันจะทำร้ายมิตรภาพของเรา เสียงทุ้มลึกเรียกราคาอีกครั้งแล้วพูด เสียงที่เย็นชาไม่ได้ตั้งใจจะยอมแพ้และพูดขึ้นว่า ถ้าเราไม่มุ่งมั่นที่จะชนะเราจะมาที่นี่ทำไม รีบหน่อยแค่เสนอราคาสูงสุดที่เจ้าสามารถรับได้ ข้าจะเสนอ สองหมื่น เหรียญธาตุ หากราคาที่เจ้าเสนอมากกว่านั้นเกินกว่าที่ข้าจะทนได้ ข้าจะไม่เถียงกับเจ้าเรื่องขอบเขต ราคาเริ่มต้นของสมบัติคือ สามพัน เหรียญธาตุ ในเวลานี้ราคาสูงขึ้นถึง สองหมื่น เหรียญ นับเป็นตัวเลขทางดาราศาสตร์ ข้าเกรงว่ามีเพียงระดับจักรพรรดิและระดับหอการค้าขนาดใหญ่เท่านั้นที่สามารถทำได้ เจ้ายอมที่จะจ่ายเงินมากมายขนาดนี้หรือไม่ ทันใดนั้นเสียงที่เย็นชาก็พูดเบาๆว่า สองหมื่นห้าพัน ข้ามาที่นี่ข้าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ลูกศิษย์ของข้าอยู่ที่ระดับที่เก้าแล้วดังนั้น เขาจะต้องได้สิ่งนั้นไป ในท้องฟ้าเห็นได้ชัดว่ามีความกดดันอย่างมาก อากาศบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงและสายฟ้าก็ปรากฏขึ้น มีเพียงการดำรงอยู่ของระดับจักรพรรดิเท่านั้นที่สามารถเพิกเฉยต่อกฎของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสที่จะไม่ดำเนินการ สามหมื่น อย่าลืมว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่าการทำธุรกรรมครั้งสุดท้ายจะต้องชำระเงินทันที ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะมีเงินมากมายขนาดนี้ สามหมื่นสองพัน ประโยคนี้ก็มอบให้กับเจ้าเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายปฏิเสธที่จะยอมแพ้และแข่งขันกันเพื่อเสนอราคา ถังซานพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง ราคาที่จักรพรรดิทั้งสองยกมาทำให้เขารู้สึกไร้พลัง ทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะไม่เกรงกลัวกัน ในเวลานี้ทันใดนั้นก็มีเสียงเย็นชาดังขึ้น ห้าหมื่นเหรียญ เสียงที่สามปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้จักรพรรดิทั้งสองที่ต่อสู้กันตกตะลึง จากนั้นแสงจ้าก็ตกลงมาจากท้องฟ้า และตกลงมาบนตรงกลางของภูเขา ใครก็ตามที่เสนอราคาอีก คือศัตรูของเรา เสียงที่เย็นชาไม่สามารถแยกแยะระหว่างชายและหญิงได้ แต่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและการครอบงำ นี่คือเจตจำนงของคิตตัน ใช่แล้วนี่คือจักรพรรดิคิตตันอย่างแน่นอน เมื่อทั้งสารได้ยินเสียงนี้ เขาก็รู้สึกแน่นในศีรษะอยู่แล้ว เพราะเขาเคยได้ยินเสียงนี้มาก่อนและยังจำเจ้าของเสียงนี้ได้อีกด้วย นี่คือจักรพรรดิปีศาจคิตตันผู้มีอำนาจทุกอย่าง เมื่อจักรพรรดิปีศาจคิตตันปรากฏตัว แม้แต่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสทั้งหมดก็ตกอยู่ในความเงียบงัน จักรพรรดิทั้งสองที่เคยต่อสู้กันก็เงียบลงเช่นกันและจักรพรรดิอันดับที่หนึ่งก็แสดงความยิ่งใหญ่ของเขา เมื่อจักรพรรดิปีศาจคิตตันปรากฏตัว เมื่อเขาค้นพบมันถังซานรู้สึกว่าหนังศีรษะของเขาแน่นเล็กน้อยไม่ต้องสงสัยเลยว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่คนนี้คือตัวตนที่เขากลัวที่สุด เขามองดูผนึกคิตตันของเขาโดยไม่รู้ตัว และจริงๆก็ยังคงหลับไหลอยู่ราวกับว่าเขาไม่รู้สึกถึงการมาถึงของจักรพรรดิปีศาจคิตตันเลย จะไม่มีการแข่งขันใดๆอีกแล้ว หินอัญมณีแห่งการคุ้มครองโชคนี้เป็นของข้า ด้วยแสงกระพริบ หินอัญมณีแห่งการคุ้มครองโชคในสนามการแข่งขันก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และหายไปในอากาศในชั่วขณะถัดไป รัศมีอันทรงพลังที่ดูเหมือนจะครอบงำโลกก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน จักรพรรดิปีศาจคิตตันผู้ทรงพลังทั้งเข้ามาและจากไปอย่างรวดเร็ว กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีและสมบัติที่ทำให้จักรพรรดิทั้งสองแข่งขันกันก็ไม่มีใครกล้าคัดค้าน ในความเป็นจริงจักรพรรดิปีศาจคิตตันไม่ค่อยปรากฏตัวในวันธรรมดา แม้แต่การประชุมรัฐสภา เขาไม่เพียงแต่ทรงพลังเท่านั้นแต่ยังลึกลับอีกด้วย เหตุผลที่ไม่มีจักรพรรดิคนใดกล้าแข่งขันกับเขาก็เพราะว่าในฐานะจักรพรรดิพวกเขารู้ดีว่าจักรพรรดิปีศาจคิตันหมายเลขหนึ่งทรงพลังเพียงใด จักรพรรดิไม่มีภูมิคุ้มกันต่อความตายเขาได้พูดไปแล้วว่าใครที่กล้าแข่งขันกับเขาหมายถึงการเป็นศัตรูของเขาและแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่กล้าที่จะยั่วยุเขาแม้แต่น้อยจักรพรรดิปีศาจคิตันได้นำหินอัญมณีแห่งการป้องกันโชคนี้ออกไปจะทำให้ผู้คนคิดมากอย่างแน่นอนอายุขัยของจักรพรรดิปีศาจนั้นยาวนานแต่ทว่าบางคนพูดอยู่เสมอว่าชีวิตของจักรพรรดิปีศาจคิตันกำลังใกล้จะถึงจุดจบและเมื่อจักรพรรดิปีศาจผู้มีอำนาจมากที่สุดสิ้นพระชนม์ข้อพิพาทครั้งต่อไปก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ระหว่างเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์วิญญาณวันนี้จักรพรรดิปีศาจคิตันออกมาเพื่อนำหินอัญมณีแห่งโชคลาภออกไปเป็นการส่วนตัวเขากำลังเตรียมที่จะฝึกฝนผู้สืบทอดของเขาหรือไม่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้สืบทอดของเขาแต่เห็นได้ชัดว่าถ้าหินอัญมณีแห่งโชคลาภนี้ไม่มีประโยชน์แล้วเขาจะปรากฏตัวขึ้นได้อย่างไร ทำให้ผู้คนต้องคิดอย่างนั้นจนกระทั่งจักรพรรดิปีศาจคิดต้านหายไปจนหมดถังซานจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอกที่สุดเขากังวลจริงๆว่าจู่ๆจักรพรรดิปีศาจคิดต้านจะมาหาเขาการจะหลบหนีจากจักรพรรดิปีศาจคิดต้านด้วยความสามารถในปัจจุบันของถังซานถังซานไม่สามารถต้านทานได้อย่างแน่นอนโชคดีที่จักรพรรดิปีศาจคิดต้านจากไปแต่เขาก็เอาหินอัญมณีแห่งโชคลาภติดตัวไปด้วยคงจะดีไม่น้อยหากเขาเข้าไปดูใกล้ๆบางทีอาจจะแน่ใจได้ว่ามันคือเมล็ดบัวที่เขาเคยเห็นในสวนนรกหรือไม่ ถังซานอยากจะได้เมล็ดบัววิเศษนั้นจริงๆแต่ด้วยความสามารถปัจจุบันของเขาเขาจึงไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวอะไรได้ หลังจากที่ผู้ชมเงียบไปไม่กี่นาทีพิธีกรสาวสวยก็ฟื้นคืนสติและพูดขึ้นว่าขอแสดงความยินดีกับจักรพรรดิปีศาจคิตตัน ที่ได้หินอัญมณีแห่งโชคลาภไป จากนั้นเราจะดำเนินการประมูลต่อไป เรามาดูสมบัติชิ้นต่อไปกันดีกว่าในเวลานี้ผู้ประมูลกำลังคิดถึงจักรพรรดิทั้งสองที่เคยแข่งขันกันมาก่อนเมื่อถูกผู้ที่ทรงพลังที่สุดในทวีปแย่งของเอาไปไม่ว่าเขาจะบ่นในใจแค่ไหนเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมา และรถเข็นก็ถูกผลักเข้าสู่สนามในเวลานี้รัศมีที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงจากหินอัญมณีแห่งโชคลาภปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้อย่างกระทันหัน มันเป็นลมหายใจแห่งชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งเมื่อมันปรากฏขึ้นมันก็เหมือนกับไฟแห่งชีวิตที่ลุกโชน ดังนั้นลมหายใจแห่งความหายนะและการสังหารในสนามการแข่งขัน จึงถูกชะล้างออกไปทันทีและลมหายใจแห่งชีวิตที่ลุกโชนก็เผาไหม้อย่างบ้าคลั่ง อุณหภูมิในอากาศสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ช่างเป็นรัศมีพลังงานที่ครอบงำจริงๆ หัวใจของถังซานสั่นไหวเล็กน้อย ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือสมบัติเช่นกันและเขารู้สึกได้ว่าสมบัติระดับชีวิตนี้ไม่ใช่ของเผ่าพันธุ์ปีศาจอย่างแน่นอน มันควรจะเป็นเผ่าพันธุ์ประเภทพืช พิธีกรกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าสำหรับสิ่งของชิ้นต่อไปนี้มาจากเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ จากผู้นำคนแรกที่ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิภูตวิญญาณ เขามีชื่อเสียงในด้านการเกิดและเติบโตตามธรรมชาติ เขาเกิดมาเพื่อสนับสนุนจักรพรรดิเทียนหยาง ถังซานลุกขึ้นยืนทันทีเมื่อพิจารณาจากสิ่งที่อาจารย์พูดในขณะนั้น สายเลือดเทียนหยางที่ปกครองโดยจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงนั้น มีการกลายพันธุ์และไม่สามารถคัดลอกได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือสายเลือดที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าพันธุ์วิญญาณ หากมีความสามารถอันทรงพลังใดๆที่ถังซานต้องการได้รับ ความสามารถของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง ก็อยู่ในรายการความปรารถนาอย่างแน่นอน เนื่องจากสิ่งของที่นำมาประมูลนี้คือกีบดอก และกีบดอกนี้คือกีบดอกเทียนหยางของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง จึงไม่มีข้อสงสัยเลยว่ามันจะมีกลิ่นอายสายเลือดของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง และอาจเป็นกลิ่นอายสายเลือดของจักรพรรดิด้วยซ้ำ หากเขาได้รับมันถังซานก็จะสามารถได้รับพลังของสายเลือดเทียนหยางเทียนจริงและด้วยเหตุนี้เขาจะได้ครอบครองสายเลือดอันดับหนึ่งของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ หลังจากนั้นถังซานที่ลุกขึ้นยืนก็รีบนั่งลงอย่างช้าๆ หากไม่มีการแนะนำที่มีรายชื่อยาวเกินไปแค่พูดคำว่ากีบเทียนหยางก็เพียงพอแล้ว มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ความลับของกีบดอกเทียนหยางจริงๆ ผู้ที่ไม่รู้จักก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะรู้และไม่มีคุณสมบัติที่จะประมูลล็อตนี้ สมบัติชิ้นนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับผู้ประมูลทั่วไป ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญธาตุ และการเพิ่มราคาเสนอแต่ละครั้งจะต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน เหรียญธาตุ ตอนนี้การประมูลเริ่มต้นขึ้นได้ สถานที่ทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบ ไม่มีใครเสนอราคาทันทีแท้จริงเกรงว่าจะมีผู้ประมูลไม่มากนัก หากคนคนนั้นสามารถจ่ายได้ในราคา หนึ่งหมื่น เหรียญธาตุ และหากคนคนนั้นต้องการประมูล กีบดอกไม้เทียนหยาง เขาจะต้องพิจารณาด้วยว่าตัวตนของเขาสามารถซื้อสมบัติชิ้นนี้ได้หรือไม่ หากเขาไม่สามารถจ่ายได้จริง เขาจะต้องทนทุกข์ทรมานมากกว่าแค่การย้อนกลับ มันง่ายมาก มีโอกาสมากที่เราจะเผชิญหน้ากับหายนะที่แท้จริง ไม่มีสายพันธุ์ธรรมดาธรรมดาที่สามารถทนต่อสมบัติดังกล่าวได้ ในที่สุดก็มีผู้เสนอราคาคนแรกที่พูด ผู้ที่พูดก็คือคนที่ประมูลหินอัญมณีแห่งโชคลาภ แต่เขาไม่ได้หิน เพราะว่าถูกจักรพรรดิปีศาจคิดสั้นแย่งไป เพราะฉะนั้นเขาจึงกลับเข้าร่วมการประมูลสิ่งของนี้อีกครั้ง เมื่อจักรพรรดิเข้าร่วมในการประมูล มีเพียงคนเดียวที่สามารถแข่งขันกับเขาได้ นั่นก็คือจักรพรรดิเช่นกัน ตอนนี้ถังซานต้องการบอกอาจารย์ว่าข้าต้องการสิ่งนี้ แต่เขารู้ว่ามันไม่มีความหมาย นั่นคือเงินหนึ่งหมื่นเหรียญธาตุ เสียงที่เย็นชาดังขึ้นว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วันนี้เจ้าต้องการที่จะสู้กับข้าจริงๆงั้นเหรอ เสียงลึกลับเต็มไปด้วยความโกรธ การถูกปราบปรามโดยจักรพรรดิปีศาจคิตันก่อนหน้านี้ทำให้เขารู้สึกแย่มาก ใครล่ะจะไม่ต้องการสิ่งของต่างๆภายใต้มงกุฎเทียนหยาง สิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของเรา ไม่ต้องพูดมาก เสียงที่เย็นชาไม่ได้ตั้งใจที่จะยอมแพ้ สิ่งนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีพลังชีวิตมาก ดังนั้นข้าขอประมูลด้วยคน ข้าให้ราคาสองหมื่น ในขณะนั้นเสียงที่สามก็ดังขึ้น มีจักรพรรดิอีกคนหนึ่งเข้าร่วมการประมูล มันวุ่นวายวุ่นวายไปหมด การประมูลวัตถุทางจิตวิญญาณในวันแรก ดึงดูดจักรพรรดิได้มากมายจริงๆงั้นเหรอ คนที่มีไหวพริบจะได้ไหม เขาเดาได้ว่าสิ่งนี้จักรพรรดิองค์ต่อมาอาจถูกดึงดูดโดยการปรากฏตัวของจักรพรรดิปีศาจคิตัน หรือการปรากฏตัวของหินอัญมณีแห่งโชคลาภ ดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะลงมือ เมื่อเห็นกลีบดอกเทียนหยางปรากฏในงานประมูล กลีบดอกเทียนหยางต้องถูกประมูลในงานแบบนี้งั้นเหรอ ทำไม ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นด้วยความประหลาดใจและความโกรธแค้นลึกๆ ช่วงเวลาต่อมาอากาศทั่วทั้งห้องประมูลเริ่มเย็นลง แถบสีน้ำเงินจางๆแสงและเงาตกลงมาจากท้องฟ้าปกคลุมล้อเข็นในห้องประมูลด้านล่างทันใดนั้น ไฟแห่งชีวิตที่ดูเหมือนจะเผาผลาญลมหายใจสังหารทั้งหมดก็ดับลง ภายใต้เงาของโลกการทำเช่นนี้ไม่ดี นี่คือการตัดสินใจของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง เจ้าไม่สามารถเอาสิ่งของต่างๆออกไปได้ จักรพรรดิที่พูดเมื่อก่อนอดไม่ได้ที่จะพูด จักรพรรดิพูดวิญญาณตี้หยิน ผู้ที่ลงมือคือบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดเป็นอันดับสองในเผ่าพันธุ์พูดวิญญาณ เขาไม่รู้ว่าจักรพรรดิตี้หยินขัดแย้งกันโดยธรรมชาติหรือเสริมซึ่งกันและกัน จักรพรรดิตี้หยินพูดอย่างใจเย็นว่าข้าจะเสนอราคาประมูลหนึ่งแสนเหรียญ ถ้าใครที่สามารถเสนอมากกว่านี้ได้ก็รับมันไป เสียงของจักรพรรดิค่อนข้างแหลมคมเล็กน้อยแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้พูดอะไรอีก แสงและเงาสีฟ้าจางๆแวบผ่านมาและรัศมีของจักรพรรดิตี้หยินก็หายไปเช่นกัน ทุกคน พวกท่านต้องปล่อยให้การประมูลครั้งใหญ่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสกลายเป็นเรื่องล้อเล่นใช่ไหม เลิกทำแบบนี้เถอะ ในขณะนี้มีเสียงที่อ่อนโยนดังขึ้นด้วยเสียงนั้น บรรยากาศของสนามการแข่งขันก็เปลี่ยนไปทันที ชั่วครู่หนึ่งถังซานรู้สึกใจสั่นอย่างรุนแรงในหัวใจของเขา เขารู้สึกราวกับว่าเขากลายเป็นคนโปร่งใสและทุกอย่างดูเหมือนจะมองไม่เห็นความรู้สึกถึงวิกฤตเช่นนี้ แต่ในขณะนี้ผนึกคิดต้านในร่างกายของเขาเคลื่อนไหวเล็กน้อยและถังซานก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีชั้นแสงคริสตัลบนพื้นผิวของเขา ซึ่งก่อนหน้านี้กลายเป็นความรู้สึกโปร่งใส ถังซานกั้นหายใจไม่กล้าปล่อยให้อารมณ์แปรปรวน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ